29ทำไม
1 2 3 5 6 7 8 9 10 21 22 23 24 25 26 27 28 29 20
29ทำไม20ป้าเป็นอะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยสิ
ป้าปวดหัว
พ่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประสุผู้สุคนนะคะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ กรอกน้ำพริกกากหมูค่ะพี่น้องค่ะนะคะพบกับแคทมี่ channel คุณแม่นะคะ วันนี้ก็ กรอกน้ำพริกกากหมูตามคำเรียกร้องนะคะ กรอกไปหลายๆตัวแล้วพี่น้องค่ะนี่นะคะ สดใหม่นะคะเบิ่ง มีแต่หนังกรอบๆนะคะสั่นไขมันเป็นหมูสองชั้นนะคะ เป็นชั้น หนังแล้วก็ชั้นไขมันนะคะ
ไขมันดี
พี่น้อง ไขมันดีคีโตทานได้นะคะ แบบเลิศนัวอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ รับประกันได้นะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์แคทมี่น้ำนะพี่น้องเด้อจากบั้งไฟล้านกรุ๊ปนะคะ ขอถุงสวยๆหน่อยค่ะ ถุงนี้150 กรัมนะคะ ราคา79 บาทเท่านั้นพี่น้องค่ะนะคะ เป็นถุงใหญ่ขึ้นเพื่อนผู้ใดเคยซื้อตะกี้สิเห็นว่าเป็นถุงหน่อยก็นี่นะคะ แต่นี่คือขนาดถุงใหญ่ขึ้นนะคะ ดูสิคะ นะคะ แล้วเนี่ยคือมีแต่หมูพี่น้องเห็นบ่ สมุนไพรสิมีปลาปลายนะคะ จะใส่แต่หมูเน้นๆนะคะ กินแล้วดังกรอบแกรบกรอบแกรบเดี๋ยวจะทานให้ดูนะคะ ขออนุญาตนะคะ
แซ่บกว่าเสียง
มาฟังเสียงพี่น้อง กรอบมากนะคะ แบบเป็นเลือดเบอร์เสือโอเคค่ะ กรอบกันต่อพี่น้อง เอ๋พี่น้องค่ะเฮากินเฮาเฮ็ดน้ำพริกกากหมูแบบแล้วนะคะแพคเกจจิ้งสวยหรูดูดีหมาเห่าฮารุฮารานะคะ79 บาททับถุงนะคะ พี่น้องข่อยขายแต่หมู แคบหมูไอ้หนังหมูกับมันหมูในโลละ46 บาทตอนนี้ขึ้นไปเป็น86แล้วนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าเราให้มากกว่าเดิมดูสังเกตถุงนะคะ ใครที่เคยซื้อก็คือถุงใหญ่กว่าเดิมนะคะ ปริมาณจุกๆกันไปแล้วค่ะ150 กรัมนะคะเบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อนะคะ เราจะมากิน ผลิตภัณฑ์จากของเลยละจ้า ยั่วๆสิแกะแล้วนะคะ หอมหุยหุยนะคะ ไม่ต้องกลัวอับชื้นนะคะ เพราะว่าเรามีระบบกันชื้นอย่างดีนะคะ ระดับมาตรฐานสากลโลกจะเบิ่งจะเบิ่งจะเบิ่ง มาใกล้ๆสิคุณพ่อ โรยลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ พี่น้อง คลุกข้าวไปเลยสิ นี่กรอบนะคะ เดี๋ยวแม่จะชิมให้ดูนะคะ โอ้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 กรอบไร้ดินได้หมูบ้านในตายพี่น้อง แซ่บ อร่อยล้ำเยี่ยมมือเลยกินไปเลยสิคะ
ใช่ค่ะ มันไปแอบถ่ายไว้ แล้วมันถึงสิ่งที่เราลงไป
1 2 3 5 6 7 8 9 10 21 22 23 24 25 26 27 28 29 20
29ทำไม20ป้าเป็นอะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยสิ
ป้าปวดหัว
ป้าเป็นหัว
ป้าเวียนหัว ถ้าป้าปวดหัว
ใครดูแลป้า
อิง
เองเหรอโตขึ้นจะเป็นพยาบาล
ใช่
โตขึ้นจะเป็นอะไร
เดี๋ยวฉันอยากเป็นพยาบาล
เหรอ
ได้ เลย
แบบป้าแบบไม่จ๋าเหรอ
ใช่
พยาบาลก็ให้ดมยาด้วยเหรอ
ใช่
แล้วก็ล้างแผลฉันใช่ไหมตอนฉันทำนม
ใช่
เธอบีบให้ฉันหน่อยสิ บีบให้ฉันหน่อย
จืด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  ใช่หรอ
นี่แหละ
จื
เธอ
อะไร
รักฉันไหม
รัก
น้องรักป้าใช่ไหมลูก
ใช่
น้องเอายามาให้ป้ากินใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ดู ยาสามเม็ด
เหรอให้ป้ากินยาเหรอคะ
ใช่
แล้วก็น้องให้ดมยาด้วยใช่ป่ะ
ดูสิ เว้ย
อ๋อ ป้าปวดหัวใช่ไหม
มันหล่นไปไหนนะ
มันหล่นก็ช่างมันลูก
มันอยู่นี่
น้องดูแลป้าใช่ไหมคะ แล้วก็ยาดมแมันบ่
ใช่ ยา
น้องโตแล้ว
ตัวหลาเป็นหมอพยาบาล
เป็นหมอเป็นพยาบาลเหรอคะ
ดูดิ
โอ้โห เก่งจังเลยลูก ป้าเวียนหัวน้องใช่ไหม
ใช่ ถ้ากินยา1 เม็ดแล้วตอนค่ำค่อยกินยาเอง
เหรอ ลุง ลุง ทำอะไร ตำหมักแตง
ตำบักแตง
คุณแม่แพ้อีกแล้วนะคะ อยากกินตำบักแตงพี่น้อง น้ำปลาแดกอะไรอ่ะ เอาปลาแดกลุงหม่ำไหมอ่ะ
บ่ปลาแดกเดี๋ยวโน่
ห่วย โอ้ยพี่น้อง สภาพวินอีกแล้ว วินเมื่อยลงอีกแล้ว เฮ็ดเวียกหลาย วันนี้เราก็เฮ็ดน้ำพริกกากหมูเสร็จนะคะ ดูสภาพดิลูก จะอ้วกวิน สงสัยเฮ็ดเวียกหลาย
จะอ้วก
ไปดมในมือ
เสร็จแล้ว อิงฟ้าก็มาดูแลป้าใช่ไหมคะ เรานอนอยู่ในครัวเลยนะ โอ้โห ลำยองก็อยู่ด้วย นะคะ หน้าซีดบักคัก ค่ะอยู่ในครัวพี่น้อง เราก็เฮ็ดเวียกแล้ว เราก็เฮ็ดน้ำพริกลงถุงแล้วนะคะ
หาเจอไหม อะไร
ทำอะไร เขาขึ้นบ้านก่อนนะ ไปยองขึ้นบ้านลูก จ๊ะเอ๋ หน้าสดมากเลยนะคะ เราก็ถึงที่นอนแล้วนะคะ พี่น้องคะ แคทมี่ขึ้นมา บนบ้านก่อนนะคะ ขึ้นมาบนห้องก่อน คุณพ่อยังแพ็คของอยู่เลยนะคะ เพราะว่าต้องรีบแพ็ควันนี้ออเดอร์ที่ค้างวันนี้นะคะ ส่งพรุ่งนี้เช้าให้มันเสร็จ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเรามีภารกิจนะคะ ไปทำบุญแล้วก็รำบวงสรวงที่ วัดพระธาตุหนองบัวอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แคทมี่แล้วก็น้องนุ่นธิดาพรน้องทองเบศทับถนนนะคะ คุณพ่อก็ไปพรุ่งนี้ นะคะ ยังไงฝาก ผู้ใดอยู่ใกล้กะไปให้กำลังใจไปทำบุญไปร่วมบุญกันได้นะคะ ที่วัดพระธาตุหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพรุ่งนี้นะคะ ถ้าคุณแม่ไหวก็รำแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุยกับน้องนุ่นแล้ว แต่ว่าถ้าบ่ไหวก็สิได้นั่งเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้นะคะ ว่าน้องจะงอแงไหม นะคะกะมื้ออื่น เวลา พิธีก็ประมาณ 9:30 น.นะคะ เป็นตอนกลางวันนะคะ กะขึ้นมาคุณพ่อบอกว่าไม่ต้องทำช่วยหรอกนะคะ เพราะว่า วังหัวค่ำอ่ะ บ่สบายนะคะ เป็นหนาวๆเป็นคือสิไข้แล้วก็มีอาการแพ้ขึ้นมาเป็นวินปวดหัว นะคะ คุณพ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้แม่อาบน้ำแล้วก็ขึ้นมานอนเลย นอนเล่นโทรศัพท์ข้างบนบ้านก็ได้ไม่ต้องแพ็คของช่วยว่าซั่น นะคะนางก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียว เนาะพรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางไปอุบลแต่เช้านะคะ ยังไงพี่น้องก็นอนหลับฝันดีนะคะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือไปให้มีแก้วมณีโชติได้ร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนนะคะ ยังไงคุณแม่ขอตัวนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย